สภากาชาดไทยและประเทศภูฏานนะครับได้มีโครงการสืบสานมรดกทางพุทธศาสตร์ไทยภูฏานเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยนะครับก็เพื่อที่จะสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศภูฏานนะครับรวมถึงเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามของประเทศภูฏานแล้วก็นำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเข้าสมทบทุนโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทยนะครับแล้วก็นำเงินรายได้ส่วนหนึ่งจัดสร้างวิหารที่ประเทศภูฏานนะครับโดยในการจัดสร้างครั้งนี้เป็นการจัดสร้างองค์มหาสิทธาปัทมสภวะคุรุรินโปเชนะครับผู้เผยแพร่พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมแห่งความมหัศจรรย์และความศักดิ์สิทธิ์แห่งพรสามประการนะครับก็คืออายุวัฒนะวรรณะรุ่งเรืองพร้อมซึ่งปัญญานะครับซึ่งเชื่อกันว่าอานิสงส์ของการสวดภาวนาขอพรขององค์มหาสิทธาปัทมสภวะคุรุรินโปเชจะทำให้ได้พรทั้งทางโลกและทางธรรมบรรเทาเคราะห์กรรมแล้วก็ทุกข์ทั้งของตนเองและคนที่เรารักนะครับเพราะฉะนั้นสภากาชาดไทยก็เลยขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคและบูชาได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับโดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยโทรศัพท์ก็เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ หก สอง สาม นะครับโดยองค์ที่จัดสร้างก็มีสองแบบด้วยกันก็คือองค์บูชาขนาดสี่นิ้วฐานหินอ่อนนะครับแล้วก็เป็นแบบเหรียญผลิตจากทองคำบริสุทธิ์หนักหนึ่งบาทนะครับผู้ที่สนใจสามารถสั่งจองบูชาได้พร้อมใบเสร็จรับเงินเพื่อนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ